สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อควบคุมยาสูบ ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดประชุมวิชาการบุหรี่กับสุขภาพแห่งชาติ ครั้งที่ 21 เรื่องคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า ศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อควบคุมยาสูบ หรือสจย.คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ควบคุมยาสูบ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และภาคีเครือข่าย จัดประชุมวิชาการบุหรี่กับสุขภาพแห่งชาติ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เชื่อมโยงภาคีเครือข่าย รวมทั้งส่งเสริมการทำงานของประชาคม ผลักดันให้เกิดนโยบายสาธารณะ ที่จะส่งผลต่อการควบคุมการบริโภคยาสูบได้ในอนาคต อีกทั้งผู้ที่เข้าร่วมการประชุมจะได้รับทราบสถานการณ์การควบคุมยาสูบของไทยในปัจจุบัน ตลอดจนได้รับความรู้จากการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ จากผู้ที่ดำเนินงานควบคุมยาสูบในหน่วยงานต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นแนวทางให้กับหน่วยงานอื่น ในการนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับหน่วยงานของตนเอง และได้ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการควบคุมยาสูบ ซึ่งภายในงานค่ะก็มีการเสวนาในหัวข้อตามล่าหาความจริง สุขภาพหรือบุหรี่ไฟฟ้า จากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุทัศน์ รุ่งเรืองหิรัญญา ศาสตราจารย์นายแพทย์รณชัยคงสกล และคุณวรยศบุญทองนุ่ม โดยคุณวรยศบุญทองนุ่ม หรือแพทพาวเวอร์แพทได้กล่าวว่า จากประสบการณ์เคยสูบบุหรี่มวนมาก่อนเมื่อตอนเป็นวัยรุ่นทำให้รู้ถึงภัยร้ายที่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย ซึ่งอาจเป็นจุดชนวนนำไปสู่ยาเสพติดชนิดอื่นๆที่รุนแรงขึ้น ฉะนั้นทุกคนจึงต้องตระหนักและให้ความสำคัญกับเยาวชน สำหรับการเสวนาจะร่วมกันหาทางออกในการป้องกันเยาวชนไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยว พร้อมรณรงค์ให้ลดละเลิกสูบบุหรี่ เพราะนอกจากจะทำร้ายและทำลายสมองและร่างกาย อีกทั้งยังเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ และเป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดกำลังจะเลิก เชื่อว่าถ้าใจเข้มแข็งสามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างแน่นอน
นี้ได้รับเกียรตินะเชิญมาร่วมในงานเสวนาเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะส่วนตัวก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยใช้บุหรี่ไฟฟ้านะครับแต่ก็เชื่อว่านะครับก็มีพิษภัยรุนแรงไม่แพ้กันนะครับกับบุหรี่มวนหรือบุหรี่ธรรมดาที่เราสูบ คือส่วนตัวแล้วก็ เริ่มสูบบุหรี่มาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นเลยนะครับจนอายุประมาณแบบ20 กว่าเลยนะครับกว่าจะเลิกได้ก็ใช้มาร่วม10 กว่าปีเลยแล้วก็ค่อนข้างเข้าใจนะครับแล้วก็รู้ถึงพิษภัยของมันที่มันส่งผลต่อร่างกายของเราแล้วก็เป็นจุดที่นำไปสู่ยาเสพติดชนิดอื่นๆที่รุนแรงขึ้นด้วย นะครับสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะกับเยาวชนเนาะมันก็เหมือนเป็นก้าวแรกนะครับที่มีโอกาสในการที่จะชักจูงหรือว่าโน้มน้าวให้เยาวชนไปสู่ยาเสพติดที่รุนแรงมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าทราบว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆ ที่ทำให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเข้าถึงเยาวชนได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นแพคเกจจิ้งต่างๆที่สามารถ ล่อลวงเยาวชนให้ไปใช้ไปเสพได้ไปสูบได้ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ เราต้องอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งเช่นกันแล้วก็เลิกยากมากๆด้วยตรงนี้ก็ รู้สึกภูมิใจมากที่ได้รับเชิญมาเป็นส่วนหนึ่งในวงเสวนาครั้งนี้แล้วก็ร่วมกันหาทางออกในการป้องกันเยาวชนของเราไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวครับถ้าเลิกได้เลิกดีกว่านะครับนอกจากจะทำลายสมองแล้วก็ร่างกายของเราแล้วนะครับยัง เป็นเรื่องของการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุด้วย นะครับผมแล้วก็จะทำให้ เป็นการทำให้เราไปพัฒนาไปสู่ยาเสพติดที่มันรุนแรงขึ้นด้วย นะครับผมตรงนี้ก็อยากฝากให้นะครับให้ทุกคนลดละเลิกไป นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังตั้งใจที่จะเลิกอยู่แล้วเชื่อว่าอยู่ที่ใจนะครับทำได้แน่นอนถ้าใจเราเข้มแข็งพอครับ